ฮู้ฮู้ฮู้ ที่ผมโอ้เดี๋ยวเงากูไม่มีเหาเหรอวะเนี่ยไอ้ ไม่มีหัวเหรอวะ ไม่มีหัวเฉยกูกลายเป็นผีหัวขาดอ้า เอ้ย วันนี้ดูผมจะพาทุกคนนะมาเล่นกับแมปที่มีชื่อว่า อะไรไม่รู้ที่ซ่อนอะไรไม่รู้ จะเกี่ยวกับแฮกเกอร์ที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้น่าจะสมายของภาคแรกมั้ง แต่ผมขอพูดหน่อยที่ผม โอ้วอกกลับไปได้ไหม ที่ผมหายไป3 วันไม่ใช่อะไรหรอก กูถ่ายคลิปแล้วจะไหมแม่งไม่ดับ แม่งไม่ ใครวะ แม่ เฮ้ยหายตัวได้เหรอ เออ เฮ้ย มันใครเนี่ยฮะ มันใครเนี่ยฮะ ไม่ใช่ตุ๊กตาบอกว่าตอบมึงอะไรสัตว์มึงใครวะแม่งแตกต่างจากพวกกูเลยอะ มองที่อะไร มองอะไรกู มองใครกูอยู่อะ มองอะไร เอา มีเหลืองเหรออยากมีเหลืองเหรอ เฮ้ยเฮียเดี๋ยว เชี่ยกูน่ากลัวกว่าอีกสัตว์กูไม่มีหัว ไอ้พวกนี้แม่งมีรอยยิ้มแต่กูมีกูไร้หัวเลยอะ มาไหม มองบ็อกซี่บูมทุย ฮัลโหล ตรงนั้นมีแสงสว่างอยู่ไม่ต้องกลัว เสียงเฮียอะไรวะ ว้าว แผ่นไม้สีเหลืองเราต้องไปตามรูปนี้เหรอใช่ได้ มึงเป็นใคร กูไม่รู้ว่าต้องไปยังไงแต่กูไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่ากูอยากเข้าไป แผ่นไม้นี่เหรอ ไม่ทำอะไร เราจะ เฮ้ย อ้าวเจ้ากูนั่งงงอยู่ตั้งนานว่า cutscene ที่ไหนได้ ให้ทำอะไรอะ ให้ดูทีวีแป๊บนะขอปรับเสียงนิดนึงทุกคนขอปรับเสียงแป๊บ โอเคปรับละ โอเค ไหนมีอะไรให้ดู ใช้ได้กินได้อีกกินได้อีกกินได้อีกทุย
Welcome to Roblox, the best place to teach your children and enjoy. There are many games for kids to play, like Blox Fruits, Jailbreak, and
เจอเว็บ
there are currency called Robux.
Robux
To get it,
อยากได้ Robux
you need to purchase real user-generated.
We are under you แปลว่าอะไรวะ What the fuck? บ้าน <gasps> กูเข้าไปอ่ะ กระโดดก็บ่ได้ เหี้ย ไอ้เหี้ย เล่นเอากูตกใจหมด อันนี้ตกใจจริงด้วย กูเล่นเกมอะไรอยู่ ตกใจเลยเหี้ย กดว่า <gasps> ซาตาน เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนหยุดนิ่งหมดเลย เราคงพยายามบอกคุณว่าเรากำลังอยู่ภายใต้คุณ เฮ้ย มึงทำอะไรกู เฮ้ย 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 ทำอะไรกู เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย ให้กดชั้น 2 เหรอ เอา ไม่ใช่ดิ ว่าเราอยู่ชั้น 2 เหรอ อ๋อ ชั้น 1 เฮ้ย ทำไมถึงใช้เวลานานในการปิดลิฟต์ อ๋อ วิศวะ คนนี้มีชื่อว่าเกรย์ที่เป็นวิศวกรได้ตายห่าไปแล้ว อ๋อ ก็ว่าอยู่ เอาหน้าถูกำแพงแม่งเลย อุ้ย สูงว่ะ ตึงเอ็ง ก็เพลงตอนเราอยู่บนลิฟต์นั่น ลิฟต์อะไรวะ เกมดอ พูดถึงเกมดอแล้วก็ยังเล่นเกมดอกันไม่จบเลย เพราะกูตายก่อน ด้วยตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ ไม่ซีก็ฟิกเกอร์อะ เกลียดตรงนั้นมาก เฮ้ย ตัวเหมือนรวมเหล่าแฮกเกอร์ไงก็ไม่รู้อะ ตัวอะไร โอ้โห ตัวดำตาขาวมีอยู่ตัวเดียวแล้วใส่หน้ากากซะด้วย ตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียว มีใครไปไม่ได้นอกจากโนริ โอ้โห นี่มัน 1x1 นี่หว่า 1x1 1x1 ไอตัวพวกนี้มันใช่แฮกเกอร์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือเป็นแค่ตำนานวะ ไอ้เชี่ย ตกใจแผ่นไม้ ควยเอ้ย
ฉันมาคอยคอยหวังที่จะได้เห็นคุณอีกครั้งนะ คุณมาที่นี่ได้ยังไง คุณมาที่แผ่นดินของโรบล็อกซ์ได้อย่างไร
หืม
และฉันจะ
ติ๊ก แก้แค้น
ทำได้ดี
ตีไว้เหี้ย
บางสิ่งกำลังจะมาแล้ว
ท่านสง
และฉันสงสัยว่า
หน้าจอดับ คือเมื่อกี้ ไอตัวฉันไม่ได้เลย ไอตัวเมื่อกี้มันชื่อว่า ระวังนะ ออย อะไรวะ ที่นี่ที่ไหน
Now, I know where the rats are, and I'll free them all. Everyone.
อะไรวะ เอาตรงนี้เหรอหรือว่าตรงนู้น โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวอะไรวะ เย้แก้ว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  เพลงอย่างเท่ เฮียอลังการสัตว์ เฮ้ยบายอะไร ปืนแตกซะแล้ววะ ปืนแตกแล้ว นี่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรงงมากๆมันใคร ใครใหญ่สอง เฮ้ยสวัสดี เฮียโดนนี่หว่า เฮ้ยยี่เจ๋ง
คุณทำผิดพลาดแล้วผู้เล่น อย่างรุนแรงเลย คุณปล่อยฉัน
ตัวอะไรวะเนี่ย
แกปล่อยฉัน และปล่อยพวก มัน นี่คือความผิดของคุณและคุณจะต้องจ่าย
โดริ
โดริฆ่าเขาตอนนี้
เฮ้ยทำงานเลย
หยุดเขาไว้ ก่อนที่เขาจะ
ขยับดิ
ดูโจมผู้เล่น
ลิเซน
ฟังก่อน ฉันรู้ว่าสมายกำลังจะไปหา
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันถึงสมัย
แต่ฉันไม่ได้คาดหวังไว้สิ่งที่ฉันคิดมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ถึงเรียน มัวแล้ว
ไม่ว่าคุณจะวิ่งหนียังไง เขาจะตามหาคุณ อย่างใกล้ชิด สำนักงานใหญ่ใน Roblox นั้น ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้ คุณนั้น ต้องลบสิ่งที่เป็นคลาสสิกของอย่างเดียวของ Roblox นั่นก็คือเบคอน และสามารถจัดการแต่ถ้าเกิดคุณลบคุณจะสามารถจัดการสมายได้ฉันขอโทษด้วยผู้เล่นเราหลังจากสมาย
ฉันขอโทษผู้เล่น มองก่อน มันรู้แล้วสมายมันรู้แล้วว่าเป็นหนึ่งคนว่าไอ้ลิเซนโอทรยศ
แล้วตอนนี้แกต้องตาย
ไอ้หน้ากาก
เตรียมตัว
อะไร
ตายซะ
หลังกูมี
ตลอดไป
ขอบคุณไปเร็วๆ เฮ้ยอะไรวะ อะไร วิ่ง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 เร็ว เฮ้ย หัวได้คนนี้ด้วย อ้าว อะไรวะเนี่ย เขาเล่นนี่หว่า เจ็ด
You expect us to change you?
เฮ้ย
Like cat and mouse? You're just a player among gods like us in this metaverse.
วะ ลาน
No matter which experience you run in, we will always be there to find you. We will always be here to chase you. There is no point in running, player. Stop now.
ชื่ออะไรวะตัวอะไรอีกตัวอะไรวะ
Time I silence you.
เฮียเกสของผมนี่ว่าตัวนี้อะไรที่เข้ามาในแบบโปรเจคเกอร์ มั่วไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวบล็อกบอส ใครที่เคยอ่านเรื่อง นั่นแหละ
I have had enough.
รู้ รู้จัก
Six of
มันคือบล็อกบอส
How many this player now?
จะเรียกว่าคล้ายไอ้เกสสีเหลืองก็ได้เพราะตัวแม่งคล้ายๆกันตัวแม่งใหญ่กว่าไททันเลย ตามเราไว้ก็ได้ ไม่มีหรอกมั้ง ตัวใหญ่มาก เหี้ย ไอ้ เออ อะไรวะ แบบ แหลกเจลเบรก เฮ้ย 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 วิ่งดิ ไอ้ อ้าว เฮ้ย รอดเหรอ เชียร์รอด ช่วยเราทัน
Player, they said you were on your way, so I've prepared the console. The button is ready to erase the classic scripts. Go on.
ไป เนี่ย
Misery, misery, misery. Clicking that button would not be wise, would it, player?
กดปุ่มไม่สมเหตุสมผล
You could erase the bacon
เบคอนถูกลบไปแล้วแต่เรายังอยู่นี่
But us, we will still be here. Clicking that button will remove the only thing left of Roblox. I know you want it back, player. The nostalgia. Why not join us?
ทำไมไม่เข้าร่วมกลุ่มเราล่ะ
I have beaten everything inside this world. So take your choice.
เชี่ยเราเลือกอะจะเข้ากลุ่มแฮกเกอร์หรือว่าจะฆ่ามัน ต้องฆ่าอยู่แล้วดิว่าไอ้เหี้ยพวกมึงวันนี้ใส่ไม่ดีอ้าวไปแล้วจ้า ว้าว อ๋อจบแล้วยังไม่จบ